สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่องชิดพระเครื่องทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องชิดพระเครื่องนะคะ วันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เสียงชิดเปลี่ยนไปนะคะ วันนี้มาแทนชิดนะคะพี่ๆนะ เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ ติดต่อช่องชิดพระเครื่องนะคะ เบอร์โทรด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด แอดไลน์สแกนได้เลยนะคะ หรือจะทางเบอร์โทรก็ได้นะคะ เดี๋ยวชิดจะเป็นคนรับสายตอบเองนะคะ พี่ๆนะ เจอชิดกันเหมือนเดิมนะคะ ทางช่องทางหลังบ้านนะคะ วันนี้แค่มาแทนเฉยๆนะคะ พี่ๆนะสามร้อยบาททุกรายการนะคะ สามร้อยบาททุกรายการ สองรายการห้าร้อยบาทค่ะ สองรายการห้าร้อยบาทค่ะ ค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ มาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ หลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งค่ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ หลวงพ่อแดงลงยาค่ะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ หลวงพ่อแดงลงยาค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่สองนะคะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ หลวงพ่อไปค่ะ รายการที่สามนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่สามค่ะ หลวงพ่อไปค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ รายการที่สี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้าค่ะ เหรียญพระพุทธชินสีห์ค่ะ รายการที่ห้านะคะ เหรียญพระพุทธชินสีห์ค่ะ สามร้อย บาททุกรายการนะคะ ค่าส่ง ห้าสิบ บาท สองรายการ ห้าร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะ รูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะ เหรียญเจ้าสัวค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดค่ะ เหรียญหลวงพ่อทบค่ะ รายการที่แปด เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดค่ะ เหรียญหลวงพ่อทบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้าค่ะ หลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่เก้านะคะ หลวงปู่ไข่ค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่เก้าค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบค่ะ หลวงพ่อกล่อมค่ะ รายการที่สิบ หลวงพ่อกล่อมลงยาค่ะ เบอร์ติดต่อชิดนะคะ ศูนย์ เก้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ รายการที่สิบสอง เหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่สิบสามค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่สิบสี่ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ องค์นี้รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้าหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่สิบห้าหลวงปู่ทวดค่ะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ พระปากน้ำค่ะ รายการที่สิบหกค่ะ พระปากน้ำค่ะ รายการที่สิบหกค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ เป็นพระซุ้มกอ รายการที่สิบเจ็ดเป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่สิบแปดเป็นพระปิดตา องค์นี้รายการที่สิบแปดค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ เป็นพระนางพญาค่ะ รายการที่สิบเก้าค่ะ พระนางพญานะคะ องค์นี้รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ หลวงพ่อเกษมค่ะ รายการที่ยี่สิบหลวงพ่อเกษมค่ะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบนะคะ หลวงพ่อเกษม ถัดไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จวัดใต้ค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ เหรียญหลวงพ่อจงค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อจงค่ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ หลวงปู่ทวดลงยาค่ะ รายการที่ยี่สิบสามหลวงปู่ทวดลงยาค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าหลวงพ่อคล้ายค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าหลวงพ่อคล้ายนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ยี่สิบหกรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ หลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดหลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ สามร้อยบาททุกรายการนะคะ สองรายการห้าร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องชิดพระเครื่องด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อชิดนะคะ ศูนย์ เก้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด นะคะ สายด่วนสายตรงแอดไลน์เบอร์โทรได้นะคะ จะแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะ โทรมานะคะ เดี๋ยวชิดจะเป็นคนตอบรับสายเองนะคะ มาแค่แทนอัดคลิปไลฟ์สดให้พี่ๆได้รับชมนะคะ พี่ๆนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกับชิดใหม่ อี พี หน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ